ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับนี่ซุปเปอร์ยาวชาแนล
ครับ ครับ
<laughs> มิสเตอร์เฉย
ครับผม
มาไปเนาะ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เสียงทองปานด
คีรับมาแล้วครับ
มายามรถไปใส่มาใส่ก็บ่ได้แนวเบิ่งแนวหยังของเพิ่นมีหลายหลาก บ้านหน้าพญายทองป่านหน้าเด้อครับนี่
อยู่ตรงหน้าเพิ่นของพ่อมาแค้น
บ่มันบ้าน ของพ่อหมอแค้น
อายุ 90 ปีอายุ90ปี
ท้องป่าน โอ้10 ปี
ยังแข็งแรงอยู่
แล้วก็เป็น ชื่อว่าท้องป่านแสนสมบัติ บาทมาเบิ่งคักๆโอ้ปาด สมบัติเป็นแสนอีหลี
ว่ากายแสนเหมือนล้านพุ่นแล้วเนาะ
พี่น้องไปเบิ่งดูแต่ไกลพี่น้องเห็นบ่
ไก่
ว่านี่
คือสมบัติหมด
สมบัติหมด
บ่
งัวควายปลายเขา
ผิดแล้วผิดแล้ว
ฮะ
ไก่มันบ่คือสมบัติเด้ สมบัติมันคล้ายกับมีแค่มันชาพุ่นเด้บ่คือบ่อันเด้ ไป <laughs> สิว่าไก่คือสมบัติบ่แม่นเด้ ไก่จ้านี่ติมันคนละไก่เด้นั่น
เนาะ
เจ้าว่าไก่บ่คือสมบัติมันบ่คือ
เรื่อ งมันกำลังสิดำเนินไปดีๆเนาะ
โอ้ยไก่จ้านี่มันเพลงของพูนเพลงของสายันสายาห้องพุ่น
แดกสวงรถดิ
สมบัติก็คล้ายกันไม่ใช่มันช้า
ว่ากันว่าสิเว้าเรื่องเพลงเนาะ
อ้าว เพลงว่า
ก็เห็น ปรมาจารย์ผู้เพิ่นไปจาก เฮาบ่หลายปี
ผู้ใด
บ่โดน
ไปแล้ว
อาจารย์ไว้โพดเพิ่นเว้าผมมาเห็นไก่นี่ผมเลยคิดพ้อเพลงเพิ่นนั่นน่ะ
เพลงว่าไง
โอ้แม่จ๋าแม่แม่โอ้แม่จ๋าคิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินลวงแม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงมันหายห่วงหัวใจไม่หม่นหมางคือเห็นไก่เลี้ยงลูกครับลูกและหลาย้
โอ เพลงนี่คือเพราะ
มันเป็น
โอ้คือพ่อไก่
พระคุณของพ่อของแม่ กับลูกกับเต้า เบิ่งแย่งลูกเต้า คือโพดคือเหลือแท้ไก่เนี่ย
เจ้าคือไก่บ่
ฮะ
เจ้าคือไก่บ่
บ่
ก็คือไก่นี่หลาดได้สิแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่คือไก่
มันบ่คือกัน
ลูกหลานใหญ่มาถิ่ม เจ้าของ บ่ยั่งแล้วหยังก็ได้ไม่ได้อ้าวหาว่าลูกผู้ใส่น้อผู้นั้นไปอยู่หั่นผู้นี้ไปอยู่นี่
มันมีคำคุยตัวคำโครง
ว่า
โคลงหรือว่าโครง
โคลง
เห็นแม่ไก่ใจกล้าท่าสุนัข
หวงหลาย
คอยพิทักษ์ลูกเคียงข้างไม่ห่างนี้ ปีกไม่กล้าขาไม่แข็งแรงไม่มี แม่ปลานี่คอยป้องกันอันตราย เจ้าสุนัขแอบมองเป็นของเล่น เลี้ยวลูกเพ่นไล่ขยี้แตกหนีหายแม่ไก่น้อยถูกไล่งับดับวางวาย แม่ใจหายจิตชอกช้ำเห็นตำตา รวมพลังที่มีอยู่วิ่งสู้ฟัด
วิ่งสู้ฟัด
เตะสกัดสุนัขสนจนทลา
โอ้ เพิ่นผู้นี้สู้บ่ได้
แต่พิษสงมีเพียงนิดผิดตำรา
กำลังมีเท่านั้น
ผลออกมาก็วอดวายตายตามกัน
นี่ โอ้ ผู้เลี้ยงหมา
เรียนนี่
กับผู้เลี้ยงไก่นี่มันคนละคน
นั่น
กันเลี้ยงไก่นี่ก็อย่าซะ ผู้เลี้ยงหมาก็อย่าซะไปเบียดเบียนซึ่งกันและแต่ว่ามันก็ห้ามกันว่าฟัง
นี่แหละคือว่าของ คนบ่คนกับสัตว์ก็คือกันฮักลูกฮักเต้าคือกันเมิด ฮักแต่แม่งมียังฮักลูกเนาะ
เอาคือว่า
โอ้จะเห็นมันเกาะกันอยู่น้ำมันใส่หญ้ายังเหมือนเสียงหน้าหุ่นหนีจากกันบ่
มันฮักกันติ
ฮักกันนี่นั่น
เด้
นั่นล่ะอันมันก็ครับ สร้างก็ฮักลูก เห็นบ่มันเหยียบลูกตายอยู่มื้อนั้น
มันกอดกันว่ามันหนาวแม่นตัวนั้น
เจ้าเห็นไดโนเสาร์บ่ ฮักลูกบ่ ทางแยกภูเวียงอ่ะ เห็นบ่น่ะมันฮักลูกเด้นั่นน่ะ เห็นบ่ทางแยกภูเวียงอ่ะ
เห็น
นั่นล่ะมันฮักลูก
ฮักลูก
ลูกก็ฮักแม่
คือวางซั่น
บ่หนีจักเทื่อกลายไปหันบ่หนีเทื่อ
โอ้ กูมาสูนเอามา โอ้ มันบ่หนีจากกัน มันอยู่หั่น
ย้อนฮักแพงกัน
ย้อนมันฮักแพงกัน
ฮักแพงกันบ่หนีจากกัน พอแล้ว
อาสูบคอมันดอกเว้ย
หันมาทางพี่บัด
นี่คือความฮัก
ไอ้เสียงถามเพิ่นเนี่ยบัดนี้ไม่หยังก่อนนี่อันนี้หาปลานี่แม่
นี่ซุ่ม
อันนี้ซุ่ม
มันบ่แม่นเด้แห้งเด้เนี่ย
ซุ่ม โอ้แห้ง
ซุ่มจังได๋มันแห้งก็ดอกกระเด้แม่ อันไหนแห้งจังมันซุ่มนั่นแห้งนั่นน่ะ
อันนี้มันซื้อมัน
จับให้เพิ่นเบิ่ง
ซื้อมันเด้นี่
ซุ่ม
ซื้อซุ่ม
โอ้ย
คันสิว่าซื้อแห้งมันบ่คือเด้เนาะแม่นบ่ซั่น
โอ้
บ่เป็นหยังซั่น
สำหรับหยังสำหรับสำหยังเนี่ย
สำหรับไปใต้ปลาก็เห็นตัวมันก็ซัดคือกู
เป็นยังเป็นยังเพ่บัดยังเพ่หักบัดนี้เป็นไปถึงหยัง
ห่วยมันปลาออกเต้นได้ออกได้มันก็ตีนทางมันตัวมันก็มุนแมวหลุดแล้ว
โอ้ แหนี่มันขาดตีแหนั่นน่ะ
ขาดแล้ว
เป็นยังไงเป็นขาดปานนั้น
บ่ขาดจังได๋
ยกขึ้นมึง
ถือกปลาตัวใหญ่ๆมันบ่อยู่แหม ฉีกแม่มันเลยเหรอเฮ็ดเป็นอยู่แหม
โอ้ยข้าเจ้าที่ให้บ่หาเที่ยวเจ้าทุกข์ตายด้วยนี่แหดังนึง800เพิ่นเนี่ยเจ้าลืมเด้อ
แม่นอยู่ คันขายอ่ะ
โอ้ซุ่มนี่
เออ
มันถือกปลา
เออ
เออ
มัน
ปลาเต้นออกได้
ปลาเต้นออกได้
เต้นเหยียบต้นเดียว
เชียด
เชียดหลายก็เลยเหยียบ
ยังมันคือยังขี้ไล่เดียว
โอ้
น้ำปักตีนแน่
อันนี้บ่เป็นซุ้มธรรมดานะครับ
เออนั่น
อันนี้ซุ้มห้าง
ซุ้มห้าง
โอ้สร้างหุ่มสร้างหุ่ม
สารยากแท้เด้เนี่ยบ่แม่นธรรมดา
นี่หยังเนี่ยบ้าน
จักสิได้
เนี่ย
อันนี้คือไส้
ใช่
ตาไส้เขาดิ
บ่แม่นสินไส้เด้
โอ้
อันนี้ไส้ใส่ปลา
ไส้ใส่
ใส่ปลา อันนี้ของภูมิปัญญาชาวบ้านเก่า
ภูมิปัญญา
โอ้แต่กี้นี่หาไม้มาได้ใส่มานี่
ไม้ไผ่
สารตะไสไปสารไส้เอาอธิบายฟังสารไส้สารแบบไหนมันแปลว่าเป็นเด็กน้อยซุมื้อนี่
อันนี้
สารไส้กอที่แรก
กอที่แรกก็
ที่แรกก็เราตอกแต่กันเนี่ยมันจังสิเป็นไส้นี่เนาะ
โอ้ยมันก็แม่นอยู่ล่ะก็บ่ได้ถามฮอดพุ่นเนาะถามว่าถามว่าใส่สารเริ่มเนี่ยสารจะมองได้มา
สารแต่มองนี่
เนี่ยมันแม่นบ่เนาะบ้าน
แม่น
สารตะกุน
สารตะกุนไปตัวเนาะ
มันถือแล้วผิดแล้วเด้
เป็นลอกเป็นลอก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 ไป
เขาสารตะกลางมาบ่แม่นที่สารไส้โน่นนี่แม่
บ่
คนละสั่ง
คนละสร้างเนาะ
โอ้ย
สร้างอย่างหนึ่งสารนี่ก่อนแล้วมันปลาก้นไก่
มาปลาก้นไก่
อุ้ยเนาะตั้งน้ำปิดน้ำได้ปิดไปเลย
คันสารก้นก้อนน่ะมันบ่ปลาก้นไก่เด้เนี่ยมันจดขึ้นมาเลย เขามักแบบนี้ คันสารกลางก้อนน่ะ
มันบ่เนี่ยนะพี่
ปลาอยู่พี่ เขาบ่มัก ไปขายเขาก็บ่จะอยากซื้อซ้ำ คันเป็นจังซี่เขาซื้อดี
โอ้
แต่ว่าบาทนี่ปลาเขาใส่บาท
นี่เขานี่
ไม่ยังซื้อกันยังเอื้อนยังน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นง่ามันนี่
โอ้ขอไปคดพระได้ด้วยนี่
โอ้
ง่านี่ขอไปคดพระได้ด้วยนี่
บ่แม่นง่าสร้าง ง่าไส้
ง่าไส้เด้อง่าไส้เด้อ
สำหรับใส่ปลาเด้นี่บ่แม่นง่าสร้างเนาะ
โอ้โอ้
ง่ามาที่เนี่ย
ง่าไปเอาน้ำสั่งมันก็เหยียบตายเท่านั้น
ปลาเขาตรงนี้ตรงง่ามันนี่
โอ้
กับเขาปากนี่
อัดตัว
ฮะ
มองนี่ก็อัดเนาะ
มองนี่อัดไว้
อัดไว้
ย่ำเอาปลาย่ำเอาปลายังย่ำเอาปลาบัดนี้ย่ำเอาปลายังไงเปิดพุ่นออก
เปิดออกแล้วก็ใส่ของเที่ยรัวๆ
มันแม่ยังบ่ออกเลยมันมาฆ่ายังบ่ออกเลยเขาไปแล้ว
มันบ่ออกดอก
เพราะว่า
ง่ามันตีบนี่
เป็นเส้นไหม
แสดงว่า มันหมุนเขา
มันหมุนเขามันก็ออกบ่ได้หรอก
มันสิเข้ามานี่มันก็ ค่า
มันค่า
จุ่มมองมันออก ภูมิปัญญาเศร้าบ้าน
ภูมิปัญญาเศร้าบ้าน
บ่แค่จะเข้าเนี่ย บ่แค่จะเข้าเนี่ย
ลำสินใช่ติ
บ่ลำ มาเหลียตวนป่าดีเข้าใส่ออกบ่ได้ เหลียตวนแห้งเทนอหา
ง่ามันมีแท้แท้ เป็นหยังเจ้าจังบ่ออก
บ่
โอ้ยมาบ่คม
ไม่หยังอีก
เป็นหยังสิเนี่ยนี่เอ้าเขาใจเราใส่บาดนี่มันหยังเนี่ย
เรื่องเขาใจแล้วโทษ
อันนี้มัน
แห่น้อยติคือหยังเนี่ย
หวิงสอนกุ้ง สอนปลาซิว
ไปหยัง ก้น
หนูกัดแม่
เงี้ยบ่ดีหนูกัด
จังว่าเอาไว้จังได๋บุเนี่ยโอ้ย
โอ้
หนูกัดไว้นี่แม่
อันนี้กาสานเอาเองติหรือว่าไปซื้อเขา
สานเอาเอง
โอ้
ขอบเอาเอง
เขาสานหวิงเขาสานจากไส
สานจากก้น
จากก้น
เออ
เราเหวอออกข้าง
มันต้องเอาแขตัวกันบ่เอาแขมันสิเบิดติ
เพิ่นว่าหยังเอาหยัง
เอาแข
เอาแขหมายถึง
หมายถึงว่า ตาหนึ่งสอดสองเทีย เขาก็เลยเอิ้นแข
มันจะเป็นขยายไหม
มันก็สิขยาย
ขยายตาออกไปเรื่อยๆจนกลัวสิพ่อใจจังมาเอาซื้อปาก
พูดเลย
แต่ว่าผู้ซื้อมันคือว่าง่ายแต่ว่าผู้สานมันเฮ็ดยากแท้
โอ้ยผู้ซื้อง่ายพุ่น
วางเลย
เอาไปซื้อแค่วิ่งเนี่ยเฮ้ยแพงแพงขาด บ่ซื้อดอกแพงไปนี่ บ่คิดว่ามันผู้สานยากก็ดอกก็เดียวบ่ว่าแน่
คิดว่าเฮ็ดยาก
เฮ็ดยากแต่ว่าซึ่งเขามีโรงงานแล้วโรงงานเขามันแก๊กๆๆๆๆเข้าเดียวกันแล้ว
บ่ได้ว่าดอกตรงนี้ก็ได้เนาะอันนี้พูดถึงว่า ความเก่า
ฝีมือของคนโบราณ
ของคนโบราณ ปูปลาหน้าน้ำมือเด้แต่เฮียปาน
มันนี่มีฝีมือของคนโบราณทั้งนั้น
ไม่นี่มันไม่หยังนี่เอามาแม่นไม้ไผ่เลยเนี่ยขอบมันเนี่ย
แล้ว
ไม่หยังล่ะ ไม่ค่อยถึงไม่หยังเนี่ยมึงดูมึง
ไม่คอยไม่คอยนั่งคอย
นั่งคอย
โอ้นางคอยน้ำมันเถอะเนี่ย
มันแล้วเนาะ
รู้จักต้นคอยว่าอะไรเจ้าเอาเฉย
ต้นคอย หูจักอยู่
อยู่พ่นเนี่ยเพิ่นมักพ่นเนี่ย
โพนคอย
มักพ่น
อยู่โพนคอย หน้าจ่อยลอยอยู่ตรงนั้น
บักหนูไปยังมากัดก้นไส้มันไปยังบักหนูมันเฮ็ดหยังมันเชียดไฟหยัง
จังได๋จะเอาไปไว้จังได๋
บักหนูซื้อเจ้านี่ติกัดนี่ เฮ้อบักหนูซื้อเจ้าติกัดมันไผกัดนี่ซื้อว่าหนูกัดนี่
บ่มันหนูปาน
เออ
บ่มันหนูปาน
อ๋อเจ้ามีลูกชายผู้นึงซื้อว่าบักหนูซะเนี่ย
บ่มี
เนี่ยบักหนูกัดก้นไส้แต่ถึงยังเคยกัดให้มันหนูใช่ไหม
หนูซึ่งหนูซิ่งหนูน้ำหน้า
ก็วางซั่นนะเว้ยข้อยบ่เขาอย่าบักหนูมากัดที่หนู
ว่าโอ้ยบ่แม่นบักหนู
เอาเล่าเว้าสุภาพเดี๋ยวเราบ่เอิ้น
สุภาพลูกชายเราอีกแล้วลูกชาย
เนี่ย
ไม่ยังนี่มันคือกองแท้
ไม่ยังพ่อหนูปาน
อันนี้
ท้องท้องไม่หนูปาน
พ่อท้องปาน
อันนี้ตุ่มปลาไหล
ตุ้มปลาไหล
โอ้เอาตุ่มอะไรบัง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 โอ้
เข้าใส่นั่น
นี่อะมองมันเข้า
โอ้เป็นง่าขึ้นกับไส้ครับ
เป็นง่าคือกันกับไส้
แต่ว่าเขาแต่ปลาไหลปลาคอปลาหยังบ่เข้าบ่
บ่
ตุ้มมาเนี่ย
บ่เห็นมันเข้า มันมีเข้าแต่ปลาไหลแม่ ไปใส่จังซี่มันเข้าแต่ปลาไหลปลาอื่นมันก็บ่เข้า
ปลาอะไรเนี่ยมันฝันลายบ่ยังไงก็ไป
มันไหลติ
มันไหล
โอ้ย
ซื้อมันเนาะ
บ่คือแดงแต่
ทาสี
บ่เป็นบนเสนาตัว
บ่
ทาสี
ทาสีบนเสนา
โอ้
บ่แม่นไม้ไผ่แดงไผ่ดำ บ่ มันนี่เขา อันสมัยใหม่ซุมื้อนี่เขาทาสีมันนี่ซื่อ
มันทาสีบ่นี่
ทาสี
อันนี้ลักษณะคือกัน แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้น
บ่แม่นเสนา บ่แม่นเสนา
เอิ้นหยัง เอิ้นหยัง เอิ้นหยังเนี่ย ไอ้เสี่ยง
ทาสีคน อันนี้ของ
เขาเอิ้นของ
เขาเอิ้นของ
ของนี่มันไปยากกว่าเด้
ยากแล้ว ยามหว่านแหของดีๆ นี่ เขาก็เลยเอิ้นชื่อว่า
โอ้ เอาไปก่อนแล้วบัด เอาไปก่อนแล้ว
โอ้ย จักแล้ว บ่แม่นถามเด้ บ่แม่นถามก็ตอบกันแล้ว
แทนที่ผมสิได้ความรู้
โอ้ มาสายบ่ดีเลย
โอ้ สิฆ่าผู้เฒ่าสองคนนี่ดอกเว้ย
เอ้า
แม่นหยังมานี่ แม่นหยังนี่ เขาเอิ้นหยังนี่
เขาเอิ้นง่ามัน
มีง่าอีกแล้ว
มีแล้วเนาะ
ไส้ก็มีง่า
ไส้ก็มี
ของก็มีง่า
ของก็มีง่า
โอ้ย บ่ต้องเลี้ยงช้างดอกกะเสี่ยงเอ้ย เฮ็ดแต่สายกับของก็ สายแต่ของก็ใส่ขายง่าก็พอแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
บ่ต้องไปเลี้ยงช้างดอก
มันมองคนละง่า เอา
ไม่ยังบาดนี่
อันนี้ของหยังเนาะ ของหยังจังมีตีนจัง
บอกของเนี่ย ไอ้เสี่ยงเนี่ย ไม่ยังเนี่ย อันนี้ว่าของ เอาเชียงว่าของพะนะ
อันนี้มันบ่แม่นของเนี่ย กองข้าว
ฮะ
นี่เขาเอิ้นกองข้าว
กองข้าว
เออ เอา
ข้าวเหนียวข้าวหยังเนี่ย
ข้าวเหนียว ยามเฮาใส่ข้าวแล้วก็เอาใส่ในนี่ นี่คือกองข้าว
โอ้ กองข้าว
แต่ว่าไอ้ซุมวันนั้นเขาบ่เอิ้นกองข้าวเด้ ซุมหนึ่งมันเป็นกระติบ
เขาเอิ้นกระติบ
เออ ตัวนั้นเขาเอิ้นกระติบ คันเอิ้นกองข้าวนี่เขาเอิ้นซุมนี่
นี่เขาว่า ก็สิเสียนี่มันนานๆ ที เพราะหยังนี่ เพราะว่าหยังมันกันหยังเนี่ย เขาว่าข้าวมันบ่เย็นง่ายแม่นบ่ กันเขาบ่ให้เย็นง่าย
เออ
มันก็หนาโพดนี่เลยครับ
โอ้
ทางในนี่เป็นลายหนึ่งเลยครับ
แล่นหนึ่งแน่นติ๊กเลย
เออ แน่นติ๊กเลย
ตอกคนละเส้นเด้ กับข้างนอก
ปอกกระบางนี่ โอ้ ปากกระบอกนี่เป็นลายนี้ต่างหาก แล้วก็มีคอได้ตัด บ่ให้มันไหลลงมา
เออ
อันนี้เป็นไม้หยังนี่ ไอ้เสี่ยงนี่ มาเหลี่ยมดีแท้
ไม้ตาล
ไม้ตาล ก้านตาลเฮาเนี่ย
ก้านตาลเฮานี่
ตาล
ก็ยังได้ขึ้นได้ ตัดออกมาจังได๋ พวกงาตาล
โอ้
บ่ได้ขึ้นได้เจ้า
ซุมมันต้นน้อยก็มี ไปตัดเอาต้นน้อยมันต้นน้อย ไม่เฮ็ดเนาะ
คิดเบิ่งนะ แล้วรุ่นนี้สิไป
บ่ได้เหลือต้นตาลมันสูง
รุ่นนี้สิขึ้นไป
ตั้งงานการไม่เห็นตีนฟ้าของเขาผู้นายถ่ายตัวตี
โอ้มาเสียงคักเลย เสียงคักไป
มันมีปีกมันค้ำมาเสียบที่ไอ้เสียง
เออ
มีปีกมันค้ำเสียบอย่างเดียวมองได้กี่ไหม
มีปีกแม่งครับตัวเขาเสียบอย่ามองมองแม่ง
เชียงหมายของว่าอันนี้ของกู
เออ
ปีกแมงทับ
เออ
เพิ่นไปเก็บเอาตามป่าตามหยังมา
อืม
คัน
มาเสียบ
มาเสียบ อาทิตย์มันโลนก็มี ไอ้ที่ผู้เพิ่นไปล่าไปหยังมันมากก็มีมาแรงตนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นสัตว์คุ้มครอง
เจ้
ไปแล้วเด้ แนวมื้อนี้ก็ได้ญาติ
ปีกไก่เสียบบ่ได้ตีจังได๋
มันได้อยู่
มันสิมางามเนาะ
เบิ่งขา
ปีกกีนู่นมาได้ปีกกีนู่นเป็นซั่น
ฮะ
ปีกกีนู่น
ปีกกีนู่นมันก็สิบ่คือที่มันคนละอย่างกัน
คือเสียวแปดปีกเสียบ
อันนี้คือฝากองเนาะ อันนี้ขอบกอง
เออนี่ขึ้นยากเด้นี่ คันพูดคันเท่านี้ยาสารกองเขาเลย มันสิหาตัวนี้ยาก แม่นบ่
อันนี้โตกอง อันนี้ก้นกอง
ยังมานี่
แต่ว่านี่ตีนกอง
เข้าใจอยู่
เข้าใจบ่ตีนกอง
ก็บ่ได้ว่าดอกก็บ่ได้ว่าดอกอยากว่าตีนเยอะ
เออนั่นล่ะ
ตีนกองเยอะ
คักหลาย <coughs> นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง ตะกี้เพิ่นเฮ็ดด้วยมือเอง สมัยนั้นซุมเพิ่นว่าแฮนด์เมด
ว่าได้บ่
งานแฮนด์เมด
แฮนด์เมด
หรืองานแฮนด์เมด
แฮนด์เมด
ที่ทำด้วยมือนะ
โอ้
ทำด้วยมือแฮนด์เมด
แฮนด์นี่แปลว่ามือ
แฮนด์นี่แปลว่ามือ
มือนี่แปลว่าแฮนด์
มือนี่แปลว่าแฮนด์ แฮนด์เมด เมดหมายถึงการกระทำที่ยังไปมาบ่ต้องแปลหรอก
ไก่นี่แปลว่ากระตับ
ไก่แปลว่ากระตับ
ไก่นี่กระตับ
นาดบาดนี่มา
น่ายัง
กินไผกินมันลูกไผลูกมันเด้ ลูกไผลูกมัน
นี่ตกวางที่เขานอนเพิ่นแล้ว
เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากิน ปลอดภัยผู้เดียวจะเอิ้นมา คันสิมากินไก่ตัวใหญ่คันตัวใดให้นี่บ่ให้ลูกไปใกล้เด้ ว่าซุ่มมื้อนี้ก็แปลก อยากมีลูกนำเขา ว่าเป็นสาวอยู่
ไก่นี่เพิ่นไปเสียพุทธเจ้าเสียพุทธเจ้าตัว
แม่นแล้วเนาะ
กุกุสัทโธเนี่ยแปลว่าไก่เด้ องค์แรกคือกุกุสันโธแปลว่าไก่เป็นเสียพระเจ้าเด้ไก่นี่
พระเจ้าตัวเนาะ
กุกุสัทโธโกนาคมโนนี่คือนาคเด้
บ่เป็นตะขา
ไม่แต่ข้าเพิ่นเด้ไก่นี่ นี่กัสสโป
เต่า
กัสสโปมันบ่แม่นมุตตะน้อยเด้
เออ กัดเดโปตัวนั้น
กัสโปนี่เต่า
กัด
เต่าโคตโมก็เด็กศาสนาพุทธซุมื้อ
นะครับ
ศาสนาพระโค
ศาสนา
ศรีอริยเมตไตโยนั่น
ผู้เพิ่นสิมาทางหน้าเพิ่นว่า
บ่ทันลงมาตัด
แต่ว่า
คันเพิ่นลงมาตัดมื้อใดก็ขาดมื้อนั้นล่ะ
เดี๋ยวไปนั้นมันคือคันโซ่เก่าถึง แม่นบ่
บ่แม่นโซ่เนี่ยเขาทองน้ำลงเขาสระได้ซื้อ
มันคือคันโซ่เก่า
คืออยู่แล้ว
คืออยู่แล้วยังบ่มีบ่ได้
มีแบบนี้ล่ะ
บ่เดี๋ยวนี้มีบ่
บ่มีเดี๋ยวนี้
มันสมัยใส่เครื่องสูบน้ำแล้ว
ใส่เครื่องสูบน้ำแล้ว
โอ้ยเสียดายอยากเห็น
แต่สมัยเก่าแบบนี้ล่ะ
โซ่สาน้ำใส่หน้าเนาะ สาใส่ตะกร้าเนาะ เอ้พ่อใหญ่ปาน เฮ็ดไว้จักทางไหนเหรอ ห้าชิปหน้าชิปหยังสิได้พาพี่น้องมาเบิ่งแนวนี้
นั่นแหละ
เฮ็ดทางเฮ็ดหังหะโซ่ไว้แล้วก็เอาโซ่เก่าไว้เด้อ
โอ้ยจังสิหาไส
เอาเฮ็ดไว้
โซ่ดิมันอยู่
หามื้อนี้
โซ่มันอยู่ตั้งหนองคายพุ่นเด้
อันนี้
โซ่ดิตั้งหนองคายพุ่นเด้
อ๋อ
โซ่พิสัยแล้วก็มาหาเพีย โซ่พิสัยก็ยังเพียทั้งพี่ได้โซ่อยู่พุ่นได้โซ่ เงือบึงกาฬ
โซ่เนี่ยหมายถึงว่าแนวบิดน้ำหรือว่ากังหันน้ำก็คือเบ้า
โอ้นี่สาโจกโจก
สาโจกโจก
โอ้มีน้ำพร้อมน่ะ
แม่น
มีข้างขึ้นแล้วก็ยกหางใส่โจก
แม่น
โจกโอ้ย
โซ่พิสัยมันก็เป็นบ้านคนโยมพุ่นละ
นั่นที่เขาถ้วยกันว่าจับหางขีดซะจาก
นั่นนั่น
เอามาเป็นคำถ้วย
นั่นแหละ
เพื่อปัญญา มึงสิขึ้นได้บ่
จับหางขีดซะ
นี่แหละเพิ่นว่าบ้านเมืองเฮาเดี๋ยวนี้ บ้านเมืองเฮาเดี๋ยวนี้ตั้งเก่าเข้าหลังคิดเบิ่งแน่เป็นหยังแต่พ่อแต่แม่พ่อข้าเกียนนั่นแห่เป็นเส้นเป็นสายเด้ แต่เดี๋ยวนี้เกียนหายเหลือเตียนไว้เบิงสมัยนี้เฮาเพื่องพวกรถพวกลาก่อนสิไปสิมาเราต้องขี่รถเฮาไปให้ขี่จักรยานขี่จนกาจนหันแล่นเลี้ยวคิงแคมฟ้าแก่นขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งไปตามท้องถนนไปกินลมชมวิวดูเสียป้าปิวลอยลิ้วตามลมเพิ่น
ไปมือเดี๋ยวไปไสก็ยากมาก
มันบ่คือเก่าคือหลังแล้ว
จาก
เอาแล้วก็ลูกหลานที่รักและเคารพสุขุทุกคนเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาทวดก็ดีเด้อ
มาเยี่ยมพ่อใหญ่ปาน
มาเยี่ยมมาเว้าเรื่องของอีสานบ้านเฮา
ของเก่าๆของพ่อของแม่
ศึกษาให้ลูกหลานผู้เกิดไม่ไงรุ่นเหลนเหลนหลอนเฮา บ่จักได้ใส่ของอ่ะ
ซุมื้อนี้เขาเฮ็ดบ่เป็น
อยากเห็นตรงนี้ก็ซับสไครต์กดไลค์กดแชร์มาในช่องซุปเปอร์ยาวชาแนล มาคอมเมนต์เข้ามาให้ ผู้ผลิตรายการนี่
ดีอกดีใจ
มีความคิดความอ่านว่าเอ๊ะสิต้องการหยังน้อผู้เพิ่นเบิ่งผู้ชมเพิ่นก็สิได้นำหา ให้จนว่าพ้อมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องแบบนี้แหละนะครับ
ในมื้อนี้ก็เวลาจ่อเลยเอ้ยเอ้ย
ครับ
วันคืนบ่รอท่าปีเดือนบ่รออยู่เด้อ อายุเฮาก็บ่ยืนฮอดร้อย ถอยลงมาเรียกว่าแจ มัจจุแลลำหน้าจาต้านอยู่สยามเด้อ ให้พากันตั้งหน้าไปสู่ความสุขสันต์เด้อ ไปสุขสันต์หรรษา กล่าวการว่านเว้า
แม่น
เพราะว่าของเฮาบ่คือเก่าคือหลังแล้ว
แม่น
เข้าวัดเข้าวา ตักบาตรจังหัน
พิจารณารักษาเจ้าของ
สุขภาพ
ครับ
แข็งแรง
ครับ
แนวอยู่แนวกินก็ให้เบิ่ง
สำหรับมื้อนี้
ผมซุปเปอร์ยาว
ผมมิสเตอร์เฉย
ผม
ทองปาน
พ่อทองปาน
แสนสมบัติ
หมอแคน
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ